ป่าชายเลนเป็นหนึ่งในการแก้วิกฤตสภาวะโลกร้อน เนื่องจากสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าป่าทั่วไปถึง 5 เท่า และทำหน้าที่เหมือนตะแกรงธรรมชาติ คอยดักกรองมลพิษและขยะต่างๆ ไม่ให้ลงสู่ทะเล ดาว ซึ่งมีความมุ่งมั่นทางด้านนวัตกรรมและความยั่งยืน เล็งเห็นความสำคัญของป่าชายเลน ในการแก้วิกฤตโลกร้อน ลดปัญหาขยะทะเล ได้มีการปลูกต้นโกงกาง และเก็บขยะอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2552 และในปี พ.ศ. 2563 จึงได้ประกาศความร่วมมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือ IUCN และเทศบาลตำบลปากน้ำประแส ดำเนินโครงการ Dow and Thailand Mangrove Alliance ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา โครงการได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง อาทิ การปลูกป่าและเก็บขยะชายหาด การติดตั้งป้ายให้ความรู้ ห้องเรียนธรรมชาติแก่นักท่องเที่ยว การจัดทำคู่มือชุดความรู้ป่าชายเลนจำนวน 3 เล่ม การจัดกิจกรรมประกวดภาพถ่าย ห้องเรียนธรรมชาติ ป่าชายเลนปากน้ำประแส การจัดทริปให้สื่อมวลชน และการผลิตวิดีโอเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว การสำรวจนกหายากในพื้นที่ รวมถึงการจัดประชุมของคณะทำงานในการวางแผนและขับเคลื่อนโครงการ เพื่อยกระดับโครงการไปสู่ระดับสากลในปี พ.ศ. 2565 จึงได้ขยายผลการดำเนินงานไปยังเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการร่วมกันขับเคลื่อนโครงการในระยะ 3 ปี ระหว่าง พ.ศ. 2565 ถึง 2567 ได้แก่ มูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน FEED มูลนิธิโลกสีเขียว ศูนย์ฝึกอบรมวนศาสตร์ชุมชนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก RECOFTC และ Second Life โดยในปี พ.ศ. 2565 ตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนากลไกทางด้านเศรษฐศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งและป่าชายเลนอย่างยั่งยืน ด้วยการซื้อขายคาร์บอนเครดิตอย่างเป็นรูปธรรมครั้งแรกในประเทศไทย ประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากคู่มือสากล ด้านการฟื้นฟูป่าชายเลน และการประเมินคาร์บอนเครดิต สร้างกระบวนการฟื้นฟูป่าชายเลน และจัดอบรมให้กับชุมชน จัดประชุมสัมมนาระดับนานาชาติในประเทศไทย ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศครบวงจร Blue Carbon Destination และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนให้อยู่ร่วมกันกับป่าชายเลนได้อย่างยั่งยืน จัดอบรมการวางแผนโปรแกรมการท่องเที่ยวภายในชุมชน พัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์ สร้างต้นแบบของการจัดการและคัดแยกขยะของชุมชนริมน้ำเพื่อลดปัญหาขยะทะเล ส่งเสริมการคัดแยกตั้งแต่ต้นทาง เพื่อใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เก็บและแปรรูปขยะทะเล 50,000 กิโลกรัม เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน พัฒนาต้นแบบศูนย์การเรียนรู้ห้องเรียนธรรมชาติ เพื่อศึกษาพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ในท้องถิ่น พัฒนาศูนย์การศึกษาป่าชายเลนและความหลากหลายทางชีวภาพ สร้างเครือข่ายเยาวชนผ่านหลักสูตรนักสืบป่าชายเลน และหลักสูตรการเรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ และภาวะโลกรวน เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวร่วมนำแอปพลิเคชัน iNaturalist มาสำรวจธรรมชาติและบันทึกข้อมูลทางชีวภาพที่สำคัญ การดำเนินงานต่างๆเหล่านี้จะเริ่มต้นนำร่องที่ปากน้ำประแส และเตรียมขยายผลไปยังพื้นที่ป่าชายเลนอื่นๆที่สำคัญในระยองและจังหวัดอื่นๆตามลำดับ การดำเนินงานต่างๆจะช่วยสร้างความตระหนักรู้และเป็นต้นแบบที่สำคัญของการแก้วิกฤตโลกร้อนโดยกลไกด้านเศรษฐศาสตร์เรื่องคาร์บอนเครดิตและลดปัญหาขยะทะเลโดยสร้างต้นแบบการจัดการขยะที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมขับเคลื่อนได้ Dow and Thailand Mangrove Alliance ขอเป็นส่วนหนึ่งในการลงมือผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อโลกและประเทศไทยที่ยั่งยืนของเราสืบไป